เมื่อผมพามือซ้ายของแคนไปตบสตรีมเมอร์ท่านหนึ่ง จะเป็นยังไง ไปดูในเกมกันได้เลยครับ
บ่บอกว่า บ่ได้เอาบุบลามา อ้ายสินับหนึ่งฮอดสิบ หนึ่ง อ่ะเปลี่ยนไวแท้ฮะ
บ่มีดอกบ่มี
เป็นไวแท้เป็นไวแท้ ปึ๊บ ใช่เปล่า เขาคือใครใคร ใครคือใครใครคือเขา ถ้าชนะได้ห้าสิบถ้าแพ้ก็ไม่เสียอะไร นะฮะ บ่ทันน่ะว่าโอ้โหบ่ทันน่ะโอ้ยว่าบ่ว่าไอ้งู
เลยก็กดแล้วก็กดแล้ว
ชนะได้ห้าสิบครั้งถ้าแพ้ไม่เสียอะไรนะ
เฮ้ยเซนนี่บ้าพี่ไหวไหม
พี ที ให้ทุกคนแล้ว
ไอ้แพ้เนี่ยเลยโอ้โห
มหัศจรรย์ค่ะว่าที่คุณคิด
เดี๋ยวเรากูหน่อยไม่รู้ไม่เฮ้ย
มันมันอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเลยเซฟบอกเลยน้อง
เกมตกตัวเลยพี่
เฮ้ยน้องไอ้บอไอ้บอ โอ้โหเลย
เรื่อง ลูกไหน หลอกเรา
โอ้โหเล่นหลังเข้า
เอ๊ะเกม เล่นเล่นอะไรวะไอ้เกม
โอ้ย
ไหนไม่รู้
ฝั่งนู้นไม่ใช่บ้างวะ
เล่นหลังเข้า
ยังไงไอ้เกมมาหลังว่าแล้ว มาดิ
พี่เจนเขาเป็นเขา ไม่ทำ
ไม่ใช่ไอ้เกมนี่หว่าใครเนี่ย
ดีแล้วอะไร
เรียกภาษา
อุ้ยแหลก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 
ไม่ทันโอ้โหบ่ทันนี่วะ
เขาบอกว่าอะไรพี่เขาบอกว่าอะไร
ก็บอกว่าไม่เข้าห้องไม่ทัน ร่วง
เฮ้ย เขาเรียกด้วย ฝั่งนี้ ไม่ทำอะไรมัน
อ่า เฮีย damage บ้ากว่าพ่อมึงอะ จะรู้ไอ้เฮียทะลุไอ้วอลเฉย
แดง ดูครับ
แต่เปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยตบสตรีมเมอร์เว้ย
พี่ยุเขาแบบ
ไอคิดอีกแล้ว
หรือว่าแบบนี้ดี
ยิงกันเลยน้องยิงกันเลย
เจอนะขอเปิด
โอ้ย แต่เบาหน่อยเดี๋ยวว่าเบา
พี่ยุเขาอยู่ช่องไหนวะ ช่องเขาไม่ ดูนะ
พี่เช
โอ้โห อือหือ เนี่ยวะ ได้
เขาแคนด้วยอะไรวะอยากรู้
เป้าเป็นไรเป้าไม่ดีหรอ
ขอขอแคปแป๊บนะ ขอแอบแป๊บนึง ไม่ใช่นะจ๊ะนะ กูลืมดูอะช่อง นะจ๊ะ
ค่อยโดน
เซนไฟเยอร์นะจ๊ะอะไร
พี่ก็ยิงไม่ค่อยโดน
พี่แบงค์
ดีดิถ้า
โอ้โห
อย่างเร็วอ่ะ แต่
เดี๋ยวสิ
แต่ แตกเลย
ผมเล่นด้วยชื่อ เอ็น เอ เอส หก
โอเคได้เลยน้อง ไอ้เปา
แบงค์เก่งจัง ไอ้เป็นเด็ก
ว่า
เออ พีเอสกูไอด้วยไง พี่ อันนี้ขอคมๆพี่ขอ
เอ้า โอ้โหเอามาตอนไหนวะ บ่ทันได้เห็นเลย
ไอ้ของตีโป้ง ตายพี่ผมชนะที่มันได้นะ เฮ้ย
เกมหน้าเล่น ซี วี ซี ออกมาแล้วเกมหน้านี่
พี่ยุชนะได้ผมก็น่า ถ้าพี่ยุชนะสองคนนี้ได้ผม อันนี้ถ้าพี่ชนะได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
ไม่เป็นดีแล้วไม่ต้องชนะเอ้ยชนะปุ๊บกูร้องไห้แน่
ไม่ไหวว่ะเฮ้ย
โอ้ บังอีกแล้ว
ฟูสฟูสแต็กอายุโอเคอ่ะใช้ดี
ไม้เล่นติด
อุ้ย เอ้า โอ้โหยอีหยังวะ อือ ไม่ถึกยิง
เอ้า โอ้โหยนี่หยังวะ
ก็โดนพี่ยิงแล้วร้องเลย
ไม่ถึงยิง เหงาแล้วกดตายพอได้อดีตกดตายแล้วกัน
รู้จักเลย เดี๋ยวพี่ยุค่อยตัด
ไอ้เจ้าอีบอทัว สร้างเธอ
ยุใครเล่นคอมบ้างบอกหน่อยดิ
สร้างอีเดอร์สร้างอีเดอร์
คนนึงจะได้ทำได้อะไรบ้าง ระหว่าง คนเทพกับคนเทพ โยจะฆ่าตัวเองตายเลย อ้าว
คุณก็ดังนะ
เหลือพี่ยู เลยนะ
น้องมาแล้วเอ้ยน้องวิวอ่ะ
เลือดซ้ายมา
เอ้ยน้องวิวมาแล้วอ่ะ วันนี้ไม่สบายเล่นไม่ออกเลยด้วยว่าสั้นโอ้โห
มาเลย ไม่รู้โอ้โหโดน แม่งเริ่มเอาจัด
โอ้ยจังหวะนี้
จุดโคตรเดือด โอ้โคตรเร็ว ยิงแม่งที่ไม่ไม่โดนมันไม่โดน อีกาโยกเลย
ไอ้ข้าวโมเป็นวะ
เฮ้ยว่าจริงๆที่จริงเลย ดีเลย
โอ้ย
เรียกไอ้บอแม่งเลยจบจบ ว่า ตอนนี้แหละเรียบร้อยไปอยู่ตายแล้ว
มาน้อง โอ้
อ๋อ
เรื่องหลังคาตัวหนึ่งว่ะ
ตั้งใจด้วย
ไอ้คนเสื้อเหลืองชอบเข้าหลังจัดเลย
โอ้ย อย่างวะ
เด็กเด็กเด็กเล่นตั้งไอฮอนั่นแหละ <laughs>
ไอ้ถึกอโยเคเซนเต เด็กเล็ก แต่ไอวอนั่นล่ะใช่หรอ
มาใหม่แม่งยี่หกแปดเจ็ดสามแปดสี่สองเก้าหนึ่งศูนย์
ไออย่างไปเล่น ได้เลยน้องมามามาจะไอเซิร์นไปเนาะ แฟนพี่จำได้ว่าตอนนั้นแหละ จบเลยถึงแบนเนี่ย ไอ้คนเสื้อเหลืองอ่าชอบเล่นข้อหลังจัดว่าสัเล่นแบบนี้ไม่ไหวเลย
ด้วยระบบสองตัว
ระวังหลังไว้น้อง
ด้วย
ระวังหลังไว้เด้อ ไอเชน เล่น เหนือ
โอ้ย ขอโทษ
เล่นโหมดแล้วก็หาอะไรนะครับ โหมดเหรอวะ ไม่ไหวเปิดของแป๊บอาจารย์ ไอ้ขอแจมนั่นดิ
เหลือตัวเดียว เหลือเขาคนสตรีมตัวเดียว
เนี่ยวะ พี่มหัศจรรย์ยิงเม็ดเดียวเลย ใจก็ตายฮะน้อง แต่มหัศจรรย์อ่าเปิดของ แต่มหัศจรรย์เปิดของแล้วเนี่ย ผมอะไรวะ ผมหัวแคนเขาผมรู้ดีใครหรอ หัวแคนใคร เราสิตั้งไอ้บอกแอ โอ้โหเรียบร้อยไอ้ชื่อ
ไปตรงนั้น
ไอ้แหละไอ้ยิงหัวเขาจะบ่ตาย โอ้โห เกินไป เกินไปน้อง
โอ้โห โดนหล่อยหลัง
ใครคนไหน โอ้หัวไม่โดน ยิงหัวไม่โดน ยิงหัวบอถืออะ มึงเนี่ยว่าตอนนี้เคยยืดเยื้อใช่ปะ
เอาจริงแล้วว่ะเปา
อืม และเซฟเซฟให้ไว้
โอ้ย
เรียบร้อยหัวแตกนะ แตกนะน้องเอ้ย
มาแตกนะน้องเอ้ย ไอเวียดไอเวียดบ่เอามือเลยเด้
โอ้โห โดน
อือ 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 เฮ้ยมาดิ
ไปตรงนั้น
แต่เปาปะทะสตรีมเมอร์ว่ะ แต่เปายังไง
โอ้ยเก็บสี่กับโบอืมตาย อุตส่าห์เก็บได้สามตัวเลยคิวเดียวเองเนี่ย มี
โตเนี่ย
เรียนไปคือต้องทำอะไร
มา
เอา อะไรวะเขาไม่เปิดไอวอลให้อ่ะ เขายิงคาไอวอลเลยว่ะ
ที่จบก็บ่จบเว้ย ว้าจบสักทีเถอะ มันโดนแล้ว เออยิงเออ เออเคน เออ เรียบร้อยนะคันว่ามีเกียร์
เอ้ยไอ้เปาว่ะ เดด
เดอะแบกว่ะ อย่างว่าไอ้เดอะแบกว่ะ
ที่ระเบิดอ่ะ
ทางนั้นได้เป็นเดอะแบก
อือหือ
น้องเปา
มันเป็นไปได้ยังไงครับ
อ่าอย่างวะ
พี่สร้างตำนานไหมเลยพี่แคนเราเป็นหัวตารางว่ะ